พระราหุลยอดนักเรียนรู้ พระราหุล่า The Supreme Student ณ เช้าตรู่ที่อากาศยังเย็นสบายภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งนามว่า พระราหุลได้เริ่มกิจวัตรที่สำคัญที่สุดของท่าน ท่านก้าวเท้าเบาๆ ไปยังริมฝั่งน้ำที่ซึ่งเม็ดทรายนับไม่ถ้วนรออยู่ ท่านคุกเข่าลงอย่างนอบน้อม มือเล็กๆของท่านค่อยๆกำเมล็ดทรายนั้นไว้แน่น จนเม็ดทรายบางส่วนร่วงหล่นลอดนิ้วไป ท่านมองดูเมล็ดทรายในกำมือด้วยความตั้งใจ ขอให้ข้าพเจ้าได้เรียนรู้ ได้เข้าใจในทุกสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ให้ได้มากเท่าจำนวนเม็ดทรายในกำมือนี้เทอญ ท่านอธิษฐานด้วยเสียงอันแผ่วเบา ท่านรู้ดีว่าเม็ดทรายเพียงกำมือเดียวยังน้อยนัก เมื่อเทียบกับความรู้ทั้งหมดในโลกนี้ แต่การอธิษฐานนี้คือการตั้งใจครั้งใหญ่ที่สุด ตลอดทั้งวัน พระราหุลจะเป็นผู้ที่ตั้งใจฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างที่สุด ไม่มีคำใดเล็ดลอดผ่านไปได้ง่ายๆ เมื่อกลับมาถึงกุฏิท่านจะทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ทั้งหมดอย่างละเอียด ประหนึ่งการร่อนทรายเพื่อค้นหาทองคำ ในช่วงเย็น ท่านกลับไปยังริมฝั่งน้ำอีกครั้ง มองไปยังเมล็ดทรายที่ไม่มีวันหมดสิ้น ท่านได้เรียนรู้ไปแล้ว แต่มันยังน้อยเกินไปจริงๆ เมล็ดทรายในโลกนี้มีมากมายนัก ท่านคิด ข้าพเจ้าต้องไม่ย่อท้อ ต้องตั้งใจศึกษาไปทีละกำมือทีละคำสอนอย่างไม่หยุดหย่อน ด้วยปณิธานและกำลังใจเช่นนี้ พระราหุลจึงเป็นที่ยกย่องในฐานะ ผู้เป็นเลิศด้านการศึกษา และเป็นตัวอย่างของยอดนักเรียนรู้ตลอดไป